ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ซ่อมจักรยานกันนะครับ จักรยานคันนี้นะครับ อายุอานามการใช้งานมันก็นานนะครับ ทีนี้มาด้วยอาการยางปรินะครับ ดูใกล้ๆครับนี่ แสงอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ ปริแตกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนยางในกันดูนะครับ เปลี่ยนยางในดูนะครับว่า ปกติจะให้ อันนี้เป็นจักรยานของตานะครับแกมาเปลี่ยน แกอยากจะเปลี่ยนยางนะครับพอดีงบ ไม่มีนะครับ งบไม่ถึงนะครับ ก็อยากจะ เปลี่ยนยางในยางนอกนะครับ ยางนอกประมาณ100 กว่าบาท ส่วนยางในก็ประมาณ65 บาทนะครับ แกบอกว่ายังไม่มีตังค์นะครับ ก็เลยจะซ่อมให้แกดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถอดดูยางก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ แต่ปกติยางก็เสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับนี่แตกปริครับ รอบคันเลยครับ เดี๋ยวขอถอดดูข้างในก่อนนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็คลายน็อต จุบลมครับที่เป็นแบบนี้นะครับ ออกมานะครับแล้ว ก็คลายน็อตตัวนี้นะครับ จะเป็นเบอร์14นะครับเนี่ย ยางแต่ละรุ่นก็อาจจะ ประมาณเบอร์14 15 16อะไรนะครับ รุ่นนี้ก็ใช้เบอร์14นะครับ คลายออกมานะครับ คลายออกมาเสร็จนะครับ แล้วก็ถอดพวกนี้ออกมานะครับเนี่ย นะครับถอดออกครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับแหวนตัวนี้นะครับ แหวนตัวนี้จะมีเดือยด้วยนะครับเนี่ย เดือยในการล็อกเพลานะครับไม่ให้หลุดนะครับ แล้วก็มีร่อง รูนี้นะครับเนี่ยลักษณะแหวนจะเป็นแบบนี้นะครับ มีเขี้ยวด้วยนะครับ ก็เอาออกมาทั้งสองข้างนะครับ เก็บแหวนเก็บน็อตเอาไว้ดีนะครับ ถอดล็อกมานะครับ ถอดล็อกมาเลยนะครับ หากระดงกระดาษมาปูนะครับ ปูเข้าไปนะครับ แล้วก็ถอดยางออกมานะครับ สำหรับยางตัวนี้นะครับ จะเป็นยางเบอร์ 26 คูณ 1นะครับ ก็3/8นะครับ แล้วก็รื้อถอดยางในออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะอยู่ข้างในนี่นะครับ ก็ถอดยางในออกมานะครับเนี่ยข้างใน เช็คดูรอยรั่วนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ พอถอดออกมานะครับ สภาพยางก็อยู่ในสภาพที่โอเคครับ แต่พอมาดูจุกนะครับ มีการปะจุกนะครับ แล้วก็เอากาวร้อนหยอดมานะครับ แบบนี้ ไม่ได้นะครับ อาการแบบนี้ส่วนมากจะเห็นได้ว่านะครับ ส่วนมากนะครับ จะปล่อยให้ลมยางอ่อนนะครับ แล้วก็ฝืนขี่นะครับ จะทำให้จุกขาดง่ายขาดเร็วนะครับ ทีนี้ พอมาซ่อมมาปะ มาอะไรครับจะยากนะครับเนี่ย อาการแบบนี้ต้องขยันดูแลลมยางครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานนะครับ หรือจักรยานยนต์นะครับ อย่าปล่อยให้ลมอ่อนนะครับ แล้วก็ ขี่นะครับ เพราะว่าจุกยางมันจะเสียนะครับ ส่วนมากจะเจอนะครับ เดี๋ยวเช็คยางรองขอบให้ดีนะครับ แล้วก็ หาเศษ แก้วเศษเหล็กนะครับ เศษตะปูนะครับที่มันปัก ทั้งข้างในข้างนอกครับลูบดูนะครับ อันนี้ยางนอกที่จริงก็ควรเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่ามันแตกปรินะครับ อันนี้จะเป็นงานหลักของผมนะครับ เพราะว่างานหลักของนี้นะครับ ส่วนมากคนจะไม่ค่อยแย่งงานนะครับเนี่ยยิ่งเป็นรถเก่าๆนะครับ ยิ่งซ่อมได้ตังค์นะครับท่านผู้ชม นี่เลยครับมีไฟหน้าด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นไดนาโมนะครับเนี่ยเวลาเราปั่นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนนะครับเนี่ย หมุนก็ผลิตไฟออกมานะครับ โดยที่ตัวนี้จะหมุนกับล้อนะครับ เนี่ยตอนเด็กๆชอบเล่นมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ ลูบดูนะครับ ลูบดูรอบๆนะครับเนี่ย ทั้งสองฝั่งครับเสร็จ ลูบดูให้ทั่วทั้งสองฝั่งแล้วก็เช็คดูด้านในด้านนอกให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ยางรองขอบอยู่ในสภาพที่ รองขอบได้ปกตินะครับ แล้วก็ เช็คยางในตรงไหนรั่วก็ปะนะครับ หรือเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่เคสนี้คุณตา นะครับ งบไม่พอนะครับ ต้องหาเงินมาเปลี่ยนก่อนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะซ่อมดูนะครับ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ ค่อยว่ากันไปนะครับ นี่จะเป็นงาน หลักของผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูงาน อดิเรกนะครับ แล้วก็งานประจำ ก็มีอีกนะครับ นี่นะครับสำหรับยางรองขอบครับมันปลิ้นนะครับ แล้วก็รู มันก็เราก็จัดยางให้ดีนะครับเนี่ยยางรองขอบปิดหัวซีลวดนะครับ ก็จัดยางใหม่นะครับ ให้รูตรงจุบลมนะครับ ส่วนยางนอกนะครับเนี่ยนะครับจริงๆก็ควรเปลี่ยนนะครับ เราก็ลูบดูนะครับลูบแบบนี้นะครับลูบไปรอบๆเลยนะครับเนี่ย ลูบ รอบวงครับไล่ไปเลยนะครับลูบไปเลยนะครับ จนรอบวงครับ แล้วก็ลูบฝั่งนี้ด้วยครับลูบเสร็จถ้าเจอ เหล็กเจอลวดอะไรนะครับ ก็ให้ทำการเอาคีมนะครับหนีบออกหรือหยิบออก แล้วก็สำรวจ ด้านนอกนะครับว่าลายยางมันหมดหรือเปล่ายางมันเสื่อมสภาพแตกปริ อะไรหรือเปล่านะครับ เราค่อยใส่นะครับ ลูบฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านใน ด้านนอกนะครับรอบวงนะครับให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับล้อนะครับ นี่นะครับวิธีการลูบนะครับเราลูบแบบนี้ไปเลยนะครับ มือฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับลูบไปเลยนะครับแล้วก็นิ้วโป้งนะครับก็จะได้สำรวจ ด้านนอกไปด้วยนะครับ ส่วน อันนี้ก็ด้านในซ้ายขวานะครับทีเดียวรอบหนึ่งกดเร็วนะครับเทคนิคการลูบนะครับแล้วก็ถ้าเห็นเศษตะปูเศษเหล็กเศษอะไรนะครับเอาออกครับเพราะว่าเราเปลี่ยนยางไปใหม่หรือปะไปใหม่นะครับมันจะไม่ทิ่มนะครับนี่ครับแล้วก็เคาะ ฝุ่นเคาะอะไรออกนะครับมันจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรอยู่ข้างในนี้เคาะออกนะครับ แล้วก็ประกอบยางเข้าไปนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเราก็ทำการลูบด้านซ้ายลูบด้านขวานะครับแล้วก็ลูบด้านในด้านนอกสำรวจ ลวด เหล็กต่างๆนะครับที่มันอาจจะ ส่งผลทำให้ยางในเราประกอบไปใหม่นะครับ จะเป็นยางที่ปะแล้วหรือยางในใหม่นะครับมันจะทำให้มันไปทิ่มนะครับแล้วก็ซึมรั่วอีกนะครับ อันนี้ก็มาด้วยนะครับปะจุกนะครับท่านผู้ชมปะจุก ไม่รู้ร้านไหนปะมานะครับเนี่ยก็ใช้กาวร้อนนะครับปะ พอดีตาแกไม่มีตังค์เปลี่ยนนะครับผมก็เลยเดี๋ยวเอาตัวนี้นะครับมิลลิ่งครับแต่งแผลให้สวยนะครับ แล้วก็ปะเข้าไปนะครับเนี่ยใช้เครื่องนี้นะครับ เจียเศษกาวเศษอะไรออกครับแต่งแผลให้ดีนะครับแล้วก็ อย่าไปใช้กาวร้อนนะครับใช้ อย่างน้อยก็ต้องเป็นกาวปะยางครับท่านผู้ชมแต่งแผลสวยไปเลยนะครับ ที่จะปะนะครับ ทำไปครับแต่งไป พอให้ขนาดได้ขนาดเท่ากับ แผ่นปะที่จะปะให้พอ เหมาะสมกันนะครับ โอ้จักรยานนั้นก็เสียอีกแล้ว หลุดนะครับจักรยานใหม่ เมื่อกี้เราก็ซ่อมจักรยานเสร็จแล้วครับมาดูแผลที่เราปะนะครับนี่ครับท่านผู้ชม มันอยู่ที่การแต่งแผลนะครับให้เนียบนะครับแล้วก็ปะลงไปนะครับ พอดีอยู่ติดถนนนะครับรถวิ่งผ่านก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราก็แต่งแผลให้เนียบนะครับ แล้วก็ปะให้ดีนะครับก็ใช้กาวที่ใช้ปะยางโดยตรงครับเมื่อกี้เขาปะเขาใช้ กาวร้อนนะครับปะ ผมก็เลยแต่งแผลใหม่ปะไปนะครับ ปกติแล้วนะครับเขาก็จะไม่ปะกันนะครับแบบนี้ปะจุกเขาจะเปลี่ยนเลยนะครับพอดีตา แกมีงบน้อยนะครับ ตังนะครับแกต้องไปขายกล้วยหลายวีนะครับเพื่อที่จะ มาซื้อยางเปลี่ยนนะครับผมก็เลยเห็นใจนะครับผมก็เลย เป็นการซ่อมนะครับไม่ใช่การเปลี่ยนเปลี่ยนแป๊บเดียวเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่การซ่อมนั้น มันก็ต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะครับจุกนี้ไม่มีใครเข้าปะนะครับ แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้อง ปะให้นะครับบางทีผมถึงขั้นกับการ เจาะ รูตรงกลางนะครับแล้วก็สวมลงไปในจุกเลยนะครับ แต่นี่แผลมันอยู่ห่างนะครับ ผมเคยปะแบบ เจาะรูตรงกลางนะครับแล้วก็สวมเข้าไปในจุกนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ตำแหน่งที่ ล้อมรอบจุกก็เคยปะนะครับเวลามัน จำเป็นหรือฉุกเฉินจริงๆนะครับเวลาเราไม่มี ยางสแปร์หรือไม่ได้วิ่งเข้าไปซื้ออะไรนะครับ ก็ทำยังไงก็ได้ครับที่ให้ลมมันไม่รั่วนะครับมันใช้งานได้ขี้เหร่ก็ช่างมันนะครับขอให้มันใช้งานได้ปกติ ถ้ามันใช้งานได้ก็ดีๆใช้จนลืมนะครับแทบจะ ดีกว่าของใหม่นะครับถ้าเราปะได้เนี้ยบได้ดีนะครับ เคสนี้ก็จบนะครับเนี่ยปะ มันถึงบางทีไม่สวยนะครับแต่เน้นความ ทนนะครับ ลมไม่รั่วมันก็ใช้ดีนะครับใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นการซ่อมนะครับไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวประกอบ เติมลมใช้งาน ปกตินะครับ งานพวกนี้ก็ ไม่ค่อยมีใครแย่งงานทำครับส่วนมากผมก็จะทำงานพวกนี้นะครับ แล้วก็ขายพวกอะไรบ้างนะครับ นี่ครับอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ มาปะมาเติมมาเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย หมดแล้วนะครับเนี่ย ซื้อมาใหม่ๆก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ บางคันนะครับเปลี่ยนไป 2-3 คันนะครับน้ำมันเครื่องเหลือแค่นี้ แล้วเครื่องท่านจะไม่น็อก ดีนะที่มาเปลี่ยนทันนะครับ ไม่งั้นโดนผ่าเครื่องนะครับท่านผู้ชมนี่3คันนะครับได้ปริมาณน้ำมันเครื่องนิดเดียวนะครับเนี่ยบางคันก็แค่นี้บางคันก็แค่นี้นะครับ แต่พอดีเหมือนช่วยชีวิตไว้ทันเลยนะครับก็ต่อชีวิต ยืดอายุการใช้งานแบบยาวๆไปนะครับ นี่ครับ โซ่สเตอร์อะไรก็มีนะครับ แบตเตอรี่ลูกปืนนะครับยาง ในยางนอกอะไรนะครับเปลี่ยนใหม่เราก็มีนะครับ บริการให้ท่านนะครับ สำหรับยางพวกนี้นะครับมันก็ประกอบง่ายครับเอามือบีบๆก็เข้าแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าที่เดิมครับเติมลมจบนะครับ เนี่ยนะครับประกอบเข้าไปนะครับ ให้ยาง กลมนะครับกลมรอบวงไปเลยนะครับแล้วก็ส่วนมากตรงนี้นะครับ มันจะชอบจะกินยางนะครับเราก็กดดูนะครับเนี่ย กดดูให้มันเข้ากลมสนิท รอบวงครับแล้วก็อันนี้ไม่เฉไม่เป๋นะครับตรงๆครับแล้วก็หมุนน็อตเข้านะครับ ไม่พับไม่ยับนะครับให้มันกลมสนิทนะครับ แล้วก็ประกอบเติมลมนะครับ เนี่ยนะครับเราก็ประกอบเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกปืนนะครับลูกปืนลูกอัดนะครับ ถ้ามัน แห้งลูกปืนแห้งเราก็ใส่จาระบีลงไปนะครับแล้วก็หมุนอันนี้ปรับเข้า ให้มันหมุนคล่องนะครับไม่ฝืดนะครับแล้วก็ ไม่หลวมไม่คลอนนะครับ แล้วก็หมุนง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่แหวนของเขาไปนะครับแหวนตัวนี้จะเป็นแหวนที่มีเขี้ยวนะครับเนี่ย ใส่ลงไปที่เดิมนะครับทางซ้ายขวานะครับ ก็ นี่นะครับเหล็กยึดบังโคลนนะครับแล้วก็ ยึดตะแกรงนะครับ ง่ายมากนะครับทำเหมือนกันสองข้างนะครับ นี่เลย ก็น็อต2ตัวนะครับ นี่ ขันให้แน่นนะครับ สองข้างเลย มันจะเป็นเบอร์ 14นะครับขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นสองข้างเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เพลาพวกนี้นะครับเวลาถอดนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถอดไปด้วยล้างเกลียวไปด้วยนะครับถ้าเป็นจักรยานเก่าๆที่ขึ้นสนิมนะครับเกลียวของท่านก็จะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่รูดนะครับ เนี่ยเกลียวพวกนี้นะครับ ก่อนถอดนะครับพยายามล้างเกลียวก่อนนะครับซ้ายขวานะครับแล้วก็ค่อยถอดจริงนะครับหยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับ เกลียวมันจะไม่รูดไม่อะไรนะครับมันจะใช้งานหมุนด้วยมือเข้าสบายนะครับแล้วก็ขันตึง รัดแน่นนะครับ นี่ก็จบครับ เหลือแค่เติมลมนะครับ เติมลมเสร็จนะครับก็ขันเกลียวตัวนี้นะครับให้แน่นนะครับ นี่ครับก็ปิด จุกนะครับ ปากครอบปิดจุกครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมง่ายมากนะครับ นี่นะครับก็ใช้งานได้นะครับบางทีก็ใช้จนลืมเลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับจะเป็นการซ่อมนะครับ แต่ถ้าเราซ่อมใช้ดีๆนะครับก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูงานประจำนะครับ งานอดิเรก เติมไปเลยอยากได้แน่นขนาดไหน
คันนี้เจ้าของก็มารับไปแล้วนะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ แล้วต่อด้วยคันนี้นะครับก็จะ มาอาบน้ำนะครับ ฟอกตัวทั้งคันนะครับ นี่ครับถ้ามีเวลาก็จะอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม รถยนต์นะครับรถเก๋งเราก็รับนะครับนี่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะทำสปานะครับ ถ้าฝนฟ้าอากาศดีน้ำประปาไหลดีนะครับ ก็รับทำนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเวลา ยามค่ำแล้วนะครับ มาตอนเย็นนะครับ ก็เลยทำคนเดียวนะครับ ตอนนี้ สำหรับแต่ละคันแต่ละเคสนะครับ ก็จะหนักเบาไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวไปชมกันนะครับ มาชมกันใกล้ๆครับ ยางหน้ายางหลังครับก็จะเป็นขอบ 14 ครับ แต่จะเป็นเบอร์ 80/90 นะครับนี่ยางหน้าครับ 80/90 ขอบ 14 ครับ มาดูยางหลังครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ 90/90 ขอบ 14 ครับ ยางคนละเบอร์นะครับแต่ขอบ 14 เหมือนกันนะครับ
ไม่อ่านเจอเลย โอ้ยอ่านเจอนั่น มันอ่านเจอ ตัวด้วยไทยอะไรเกิด
ให้ก็จะมากรอบไป
เวลาจอดปั๊บเราชื่อปืนเลย
ก็ จบเคสนะครับคันนี้จบเคสถ้าทำให้เครื่องมันเงียบนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายมากกว่านี้นะครับ อันนี้เอาแค่ สตาร์ทติดขี่ได้นะครับ แต่เครื่อง ไม่รับประกันนะเพราะว่าเจ้าของไม่ได้สั่งให้ทำให้รื้อให้ซ่อมนะครับ อันนี้ก็ รอดู งบในกระเป๋าตังค์เจ้าของครับว่า จะ ไปต่อได้หรือไม่หรือจะขี่แค่นี้ก็ พอขี่ได้นะครับ อาจจะดังโซ่เราลิ้นหน่อยนะครับแก๊กแก๊กนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องขาดไป เยอะนะครับ แล้วก็ ดำ มันเครื่องขาดดำนะครับ เหลือน้อยนะครับ เดี๋ยวก็ไปเติมนะครับ แต่ถ้าเติมไป ขนาดซีซี ประมาณ 0.8 ซีซีเข้าไปนะครับ 0.8 ลิตรนะครับ 0.8 ลิตร ถ้าควันไม่ไหลก็ดีไปนะครับ ก็เป็นอันจบเคสนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับนี่ประกอบแฟริ่งเสร็จแล้วนะครับ อ้าวนี่ครับเปิดจะได้ยินเสียง ปั๊มแล้วก็หัวฉีดนะครับ ปั๊มหัวฉีด ดังวืดนะครับแล้วก็ ไฟขึ้นโชว์หน้าปัดปกตินะครับแล้วก็สตาร์ทให้ฟังนะครับ เนี่ยนะครับ ฟังเสียงท่อ เครื่องมีดังบ้างนิดหน่อยนะครับ ดังตามอายุการใช้งานนะครับตามกาลเวลานะครับ ถ้าจะซ่อมจะเปลี่ยนก็ต้องรื้อดูมาดูโซ่นะครับพวก ตัวกดโซ่ต่างๆครับ ลูกกลิ้งโซ่ต่างๆนะครับ ว่ามันยังโซ่หย่อนหรือเปล่านะครับ ตั้งมาร์กตั้งวาล์ว เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ ก็จะ น่าจะดีขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่ได้ถอดดูนะครับก็เช็ค แค่พอขี่ได้นะครับ สำหรับคันนี้นั้นนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอเจ้าของมารับนะครับแล้วก็จ่ายตังค์นะครับก็รับรถกลับบ้าน ไปขับ อย่างสบายใจนะครับคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคันนี้ก็ตอนเดียวนะครับเดี๋ยวยังเหลือเก็บรายละเอียดอีกเยอะนะครับ ตอนนี้เราฉีด ขี้โคลนขี้ดินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาทำสปาภายในนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดครับ แค่ฉีดขี้ดินขี้โคลนออกก่อนนะครับ แล้วค่อยเก็บขยะนะครับแล้วก็ดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็เป่าฝุ่นนะครับ ลงแว็กนะครับ แล้วก็ฟอกทั้งคันนะครับ แล้วก็เคลือบแก้วนะครับ ช่วงนี้นะครับฟ้าฝนก็ไม่ค่อยจะแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดออกครับการลงแว็กก็ยากนิดหนึ่งนะครับ
เนี่ยนะครับงาน อดิเรกงานประจำของผมก็จะทำประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ บางวันก็ฝนตกนะครับบางวันก็แดดออกนะครับจะลงเงาลงแว็กมันก็ ต้องดูสภาพฟ้าฝนอากาศนะครับคันนี้ก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอกทั้งคันนะครับแล้วก็ นำเอาแผ่นรองนะครับ ด้านล่างที่มีดินมีฝุ่นนะครับ ทำการซักฟอกนะครับแล้วก็ตากแดดให้แห้งสนิทนะครับฆ่าเชื้อ รังสี แสงอาทิตย์นะครับ เช็ดให้แห้งนะครับดูดฝุ่นเรียบร้อยนะครับ ก็ตากแดดให้ลม มันผ่านนะครับ
อันนี้ลูกค้าก็แวะเข้ามาทำสปานะครับ ก็ทำการ ล้างอัดฉีดนะครับแล้วก็เก็บขยะนะครับดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ลงแว็กนะครับ แว็กจะเป็นพวกแว็ก เคลือบแก้วนะครับ แก้วเซรามิกอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นพวกอันนี้ไม่โชว์ยี่ห้อนะครับ เป็นชนิดน้ำนะครับ เนื้องานก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเปิด ดูดฝุ่นนะครับแล้วก็เป่านะครับโดยใช้ปืนลมนะครับ แล้วก็ให้แสง ดวงอาทิตย์อุลตราไวโอเลตนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับนิดหน่อยนะครับจนแห้งนะครับ แล้วก็ประกอบชุด แผ่นรองครับแผ่นรอง ที่จะมีรองเกี่ยวกับดินฝุ่นเยอะนะครับ เอามาล้างซักฟอกแล้วก็ตากแดดให้แห้งสนิทนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป ภายในคืนนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับ นะครับ พวกนี้จะมีขี้ดินขี้ฝุ่นเยอะนะครับ บอกอะไรก็ดูดฝุ่นออก ให้เกลี้ยงนะครับ นี่ครับ เปิดให้ลมระบายอากาศนะครับแล้วก็ให้แสงแดดฆ่าเชื้อนิดหน่อยนะครับ อันนี้เราทำการเอา ขี้ดินขี้ฝุ่นออกหมดแล้วนะครับ ก็เนื้องานจะประมาณนี้นะครับ